สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ หนึ่ง ความปลอดภัยกับการเล่นนะคะ สอง ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ สาม ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ สี่ ความปลอดภัยในการใช้ยาต่างๆ ห้า ความปลอดภัยในการใช้ของแหลมคมค่ะ แต่ว่าในที่นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ ประกอบไปด้วยอะไร ขั้นแรก เราจะต้องรู้จักสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักไหม มีทั้งหมดกี่สี สัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มีสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดง สีเขียวหมายถึงอนุญาตให้รถผ่านได้ค่ะ สีเหลืองหมายถึงค่อยๆชะลอที่จะจอดหรือว่าที่จะไป มองซ้ายมองขวา ระวังคนเดินข้ามถนนนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีแดงหมายถึง หยุดห้ามรถไปแล้วนะคะ หยุดก่อนเลย ต่อไปค่ะ ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ การป้องกันอุบัติเหตุนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุแบ่งได้เป็นหลายอย่างเลยนะคะ เช่น การข้ามถนนทางม้าลายนะคะ การข้ามถนนบนทางม้าลายเนี่ย ก็คือเราต้องข้ามบนถนนที่รถขับผ่านใช่ไหมคะ
เด็กๆต้องดูสัญลักษณ์บนพื้นถนนให้ดีๆนะคะ สัญลักษณ์ก็คือสีขาวดำตามชื่อของมันเลยค่ะ รูปนี้นะคะไม่มีทางม้าลายนะคะ ก็จะอันตรายมากๆเลยค่ะ เห็นไหมเด็กๆต้องวิ่งผ่านรถบรรทุกด้วย
ถ้ามันเป็นสัญญาณอันนี้ล่ะ ที่เป็นรูปคน มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวแบบนี้ เด็กๆจะต้องเดินสีอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นรูปคนแบบนี้เราเดินสีเขียวนะคะ มันจะต้องควบคู่กัน ถ้าฝั่งนี้สีแดง ฝั่งนี้สีเขียว แปลว่า รถหรือคนที่เดินได้คะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นคนนะคะ ต่อไป การข้ามบนสะพานลอยค่ะ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าอะไร ไม่ต้องกลัวเรื่องรถชนแน่นอน ไม่ต้องกังวลเรื่องต้องมาดูสัญญาณไฟจราจรด้วยนะคะ แต่การเดินขึ้นสะพานลอยก็ต้องระมัดระวังนะคะ จับมือผู้ปกครองเอาไว้ ไม่ควรไปวิ่งเล่นแถวแถวถนนนะคะ ถ้าบ้านของใครติดอยู่กับถนนที่มีรถผ่านเยอะๆ ต้องระมัดระวังให้ดีเลย ถ้าเด็กๆอยากจะ เล่นนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะวิ่งเล่น อยากจะเล่นฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้หาพื้นที่ที่มัน อยู่ห่างๆจากถนนนิดนึงนะคะ หรือได้เยอะๆก็ดีค่ะ เพราะว่าป้องกันการเกิดอันตรายนะคะ จากรถยนต์ ถ้าเขาขับมาแล้วมองไม่เห็นเรา อาจจะโดนรถชนอุบัติเหตุเจ็บตัวได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะจำเป็นที่จะต้องข้ามถนน แบบที่ไม่มีทางม้าลาย จะต้องจับมือจับมือผู้ปกครองไว้เลยนะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ใครก็ได้ที่เป็นผู้ปกครองของเรานะคะ จับเอาไว้ห้ามปล่อย ห้ามวิ่งหนีเด็ดขาดนะคะ มีกิจกรรมให้ดูนิดนึง ไปดูกันค่ะ ไฟแดงยังไง คลิปที่เด็กๆดูไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ คุณครูนุ่มทำขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูว่าตัวอย่างการข้ามถนนเป็นยังไง ในที่ดูให้ดูวันนี้ก็คือมันไม่ใช่ถนนจริงๆนะ แต่ก็ดูตัวอย่างก็คือในรถเข็นสีแดงที่มีสุนัขนั่งอยู่อะค่ะ เปรียบเสมือนรถยนต์ที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนาะ แล้วพอถ้าเด็กๆจะข้ามถนนก็ยกมือแบบเออกำมือขึ้นตามรูปนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเดินธรรมดานี่แหละ แต่ต้องรอให้สัญญาณไฟมันเป็นสีแดงก่อน ให้รถหยุดก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ป้องกันไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ระหว่าง รูปทางเลขหนึ่งกับรูปทางเลขสอง รูปไหนที่เป็นการข้ามถนนที่ถูกต้องคะ ข้อรูปไหนที่ ทำถูก ต่อไปเราจะไปดูใบงานกันนะคะ ใบงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆดูรูปภาพที่ข้ามทางม้าลายนะคะ เด็กๆทั้งสามคนนี้เขาข้ามทางม้าลายเนาะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย